มาดูฟูจิซังนะคะวันนี้ นี่ฝาท่อสวยไหม ไรซ์คาเล โหกลิ่นคาเลออกเลย เออ เดี๋ยว
うん、足伸びないな。
<laughs> ว่าเราขาสั้น <laughs> เนี่ยก็จะมา MUJI นะคะ มาซื้อ เอ่อ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่บนชั้นดาดฟ้านะคะ ของสำนักงานเมืองนะคะ เมืองฟูจินั่นเองนะคะ ก็ช่วงต้นปีนะคะธุระเกี่ยวกับสำนักงานเมืองจะเยอะมากนะคะ ทั้งยื่นภาษีนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะขึ้นมาคนเดียวนะคะ ก็จะพามาดูฟูจิซังนะคะ วันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่านะคะเมฆแบบว่าเยอะมากๆ จริงๆเห็นแค่นี้ก็คือแบบถือว่าโชคดีแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเมืองนะคะ เมืองฟูจินั่นเอง พออยู่ข้างบนแล้วก็จะเห็นบ้านคนคนนี้เขานะคะ อากาศช่วง อ่า ช่วงนี้นะคะ ช่วงประมาณ เขาเรียกอะไร สปริงนะคะ ก็จะแบบดีเนาะ แต่งตัวได้สบายขึ้นนะคะ ไม่หนาวมาก อันนี้นะคะ ก็เสร็จธุระจากสำนักงานเมืองแล้วนะคะ ซึ่งใช้เวลานานมาก เราก็จะเดิน เดินเหรอ เดินไปกินอะไร
あの、あの看板の下ぐらい。ジェーピーってあれ、
อ๋อ เดินไปกินอะไรคะ
あれ、とんかつくん。
ไปกินตงคัตสึ เดิน เนี่ยเนี่ย นั่นจะคือแบบ なんか、急に
ああ、そうだね。この辺の
する。
一個の日本
え、ここでちゃんとのところ行ってこいよ。อากาศมันก็เย็นๆเนาะ冷たい風ね。ลมมันเย็น อ๋อ แดดไม่ค่อยออก 太陽そんな出てないから。ちょっと。ทำไมล่ะ <laughs> ทำไมต้องทายากเลย นี่ฝาท่อสวยไหม
焼き。
นี่อะไรอะสวยอะคาเฟ่ Surf and Cafe เป็นที่ออกกำลังกายนะคะ เอ๊ะ เอ๊คนอารุนดา อันนี้ก็เป็นอะไร Spice คาเล โหกลิ่นคาเลออกเลย หอม นี่อะไรฮะ นี่ก็คาเฟ่แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้า เป็นรีไซเคิล ไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยนะคะ พูดถึงคาเลนะคะ คือ เอาถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว <laughs> สิจ้ะ อร่อยไหมอะ อืม มาแล้ว ตงคัตสึ ตงคัตสึ
とんかつくん。
รอบที่สองของเดือน สาม
カツ煮。
อืม
はーい。
เดือนนี้กินสามครั้งแล้วอะคงเกสึสั่งไก่ตงคัตสึ
いつ？
คงเกสึ คงเกสึ
あ、今月?さん回？
ใช่ อร่อย
うん。
うん、あるから。
とんかつくんになっちゃうよ。
あ、
みゆちゃんがとんかつくんになっちゃうよ。
大丈夫。ごめんなさい。หมดเลย ไขมันก็หมด มีก้อนไขมันเป็นก้อนสุดท้าย ชิโบอุ่น พี่โอก็กินหมด เมื่อกี้ขอข้าวเขาให้ลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะเรากินน้อยแต่ก็ยังเหลือ เหลือ จะพอ
ごちそうさまでした。
คือเราชอบกินของทอด แต่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นของทอดเอาไปต้มเสียดายความกรอบ <laughs> ก็เลยไม่ได้ อิ่มแล้ วนะคะ กินหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำธุระที่อื่นกันต่อนะคะ อิ่มไหม
จัง
อิ่มจัง
จังจัง
ตังอยู่ครบ <laughs> เข้าใจปะ อิ่มจังตังอยู่ครบ โอกาเนวะ เฮระไหน <laughs> อิ่มจัง
そうなの？
ตังอยู่ครบ อืม私อิ่มจังตังอยู่ครบ
お腹いっぱいだけど、
お金はまだ揃ってるそう。
お金は減る。
<laughs> เออ เมื่อกี้ก่อนเข้าร้านนะคะ จะพูดถึงแกงกะหรี่นะคะ ซึ่งว่าเมื่อกี้เดินผ่านร้านนี้ แล้วมันเป็นร้านขายสไปซ์คาเรนะคะ คือเราค้นพบสูตรใหม่โดยบังเอิญที่ทำให้ไอตัวเครื่องก้อนคาเลสำเร็จรูปนะคะ มันอร่อยขึ้น คือปกติก็จะกินเป็นแบบว่าชูคาระ คือเผ็ดแบบกลาง หรือว่าเผ็ดแบบ เผ็ดแบบมาก มันใช้คำว่าอะไร คารากุจิ เออ แต่ทีนี้ว่าตอนนั้นซื้อผิด ซื้อเป็นแบบเผ็ดแบบกลางมานะคะ แล้วก็มันเหลือ คือสมมติจะต้องใช้สองก้อน มันเหลือแค่ก้อนเดียวนะคะ ก็เลย อ่า พอดี เดี๋ยว
うん、最近は短いな。
<laughs> ว่าเราขาสั้น <laughs> ชอบอะไร เออ ก็คืออะไรนะ แล้วมันมีที่บ้านมันมีเหลือผง ผงกะหรี่อยู่นะคะ เป็นกระปุกแดงๆ แล้วก็ใส่ลงไปประมาณสองช้อน สรุปแบบออกมาอร่อย คือมันจะแบบหอม มันไม่แบบหวาน หรือว่าแบบข้นจนเกินไปนะคะ มันก็แบบอร่อย เออ นั่นแหละ ก็เลย อยากเล่าเรื่องแกงกะหรี่ ก็เลยเล่าเรื่องแกงกะหรี่ โอ้โห ดูรถดิ มีใยแมงมุมด้วยอ่ะ ล้างรถเถอะพี่โย มีคุโมโนสุด้วย すごい貼ってる。
合ってる？
クモの巣。
あ、雲の車？
อืม น่าเกลียดอะ
友達。
น่าเกลียด เนี่ยก็จะมา MUJI นะคะ มาซื้อ เอ่อ ดูชั้นนะคะ ไปวางของที่ตรงเก่งกลางทางเข้าบ้านของแม่นะคะ เพราะว่าย่าจะทำเป็นแบบตุ๊กตาเล็กๆนะคะ ตั้งไว้จนแบบมันวางไม่ได้เราต้องหาเป็นชั้นนะคะ มาวาง 今メンバーでスーパー
あ、そうなの？
ใช่
黒猫メンバ
ไม่ใช่ MUJI メンバーでしょ。
ー。メンバ
あるかどうかわかんない。ここは。
ー。うん、怖っ。これも土なの？
ちっちゃい。
土なの？
いや、なんか。
メガネケースだね。
見せるか。นี่นะคะคือที่เราอยากได้ไปให้แม่นะคะ แต่ว่าที่ร้านนะคะ เขาบอกว่าไม่มีนะคะ เราจะต้องสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ก็เลยเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่า ที่ไดโซะจะมีอะไรที่เราประกอบได้หรือเปล่านะคะประกอบเอาไปใช้แทนมีดอกไม้ต่างๆคนเยอะอะ
こうなる。
ซื้อเหอะいいよ。インターネットで注文するよ。なんかสรุปว่าไม่มีนะคะ อะไรที่จะใช้แทนได้ ก็แวะซื้อของนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับแล้ว มาวันเดียวเปลี่ยนหน้ากากไปสามอัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ